มาครับนี่คือช่วงสุดท้ายนะฮะของโปรโคอลลาเจนกระป๋องสีทองกระป๋องใหญ่ซื้อ2กระป๋องแถม2กระป๋องใหญ่นะครับทานได้8เดือนหรือทานได้ทั้งบ้านนะฮะเรียกว่าหาออกมาเฉลี่ยเนี่ยเหลือเพียงเดือนละ300กว่าบาทเท่านั้นนะครับแล้วก็จัดส่งฟรีด้วยเก็บเงินไปทางก็ฟรีพร้อมกับของแถมพีเมยมนะครับซึ่งวันนี้นะฮะมีพี่สาวสาวสวยนะครับ จะมาโชว์ให้ดูนะฮะซึ่งวันนี้ต้องบอกว่าพอเราได้อยู่บ้านนานๆนะหลายคนก็เริ่มไปเที่ยวนะครับตอนนี้นวัตรกรรมการถ่ายรูปเนี่ยก็มีทั้งดิจิตอลมีทั้งโอ้พีเฟกอะไรเยอะแยะมากมายนะฮะแต่สุดท้ายเนี่ยคลาสิกสุดๆก็คือกล้องฟิล์มนะครับแต่เราไม่ได้แถมม้วนฟิล์มนะครับเพราะว่าจริงๆม้วนฟิล์มเนี่ยก็เป็นเรื่องของความสนุกในการเลือกนะฮะบางฟิล์มนะครับยิ่งเก่าฟิล์มยิ่งสวยบางฟิล์มฟิล์มใหม่ภาพปกตินะฮะหรือฟิล์มยิ่งชัดยิ่งเป็นฟิล์ดิิจตตตตอออออลลแแแ้้้้้ววว่่่นนนนนะรััับีีไปปซืกกกกเเเงง็็500าาาทพ กล้องฟิล์มพลาสติกสามารถดำน้ําถ่ายรูปได้ด้วยนะฮะซึ่งวันนี้ผมเองก็เล่นกล้องฟิล์มอยู่นะฮะผมจะเสียสละฟิล์มทั่วไปนะครับเพราะว่าก็มันก็จะต้องอันนี้ก่อนนะฮะเพราะว่าถ้าฟิล์มที่แพงมากๆเนี่ยบางทีก็อาจจะต้องใช้กล้องที่ มีอะไรลองรับนิดนึงแต่ว่าตัวนี้เป็นกล้องพลาสติกดำน้ำนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำเป็นฟิล์ม ISO 400ปกติทั่วไปนะครับที่โดนแดดได้บ้างนะฮะก็เดินไปที่ร้านฟิล์มแลบอกว่าเอ้ยขอฟิล์ม400ม้วนหนึ่งนะครับบอกแค่นี้เลยนะฮะขาวดำก็ได้นะถ้ามั่นใจนะฮะประมาณ400นะครับนี่เสร็จแล้วเหรอไม่เลยทำไมมันง่ายอย่างนี้ฟิล์มเหรออ่าไหนลองถ่ายผมหน่อย,อยผมเปิดเปิด รอมุนเลยครับรูปแรงนะขายคอลลาเจนด้วยเดี๋ยวเก็บไว้เอาไว้ให้ลูกดูตอนลูกโตนะฮะนี่ไหนผมไม่เคยถ่ายกล้องอย่างนี้เลยหมุนก่อนโอ้โหมันคลาสสิกดีนะนี่สุดยอดสุดแล้วเอามาครับใบที่สองครับนี่ฮะหนึ่งห่งสองโอเคนี่นะฮะแถมกล้องน่ารักๆแบบนี้แล้วถ้าเกิดว่าอยากจะ เห็นพี่บีนี่ก็อะไรขายชุดว่ายน้ำด้วยใช่ไหม นะฮะเออถ้าอยากจะใส่ชุดว่ายน้ําดําน้ําแล้วก็ถ่ายรูปกันในน้ำนะฮะไม่ต้องไปซื้อซัมซุงรุ่นดําน้านะครับเอาอันนี้แหละแถมฟรีไปเลยนะฮะจริงๆ500กว่าบาทบางที่ก็ขาย700กว่าบาทนะฮะแล้วก็ไปซื้อฟิล์มใส่เองนะครับแถมฟรีไปเลยสําหรับคนที่ซื้อคอลลริจิคอลลาเจนเซ็ตกระป๋องใหญ่นะฮะไปหารกับเพื่อนก็ได้นะครับซื้อ2แถม2นะฮะจาก6,360นยบาทวันนี้จ่ายเพียง2อง0ั้าร้้บอกแค่ชื่อที่อยู่เบอร์โทรมาทางอินบ็อกซ์นะ มะะไม่ได้แถม <c oughs> เพราะว่าฟิล์มก็ม้วนละ3ามสี่รแล้วเดี๋ยวของแถมจะแพงเกินนะฮะมันอันนี้ก็สุดแล้วอันนี้คือสุดหน้าตักแล้วนะห้าร้กว่าบาทแถมฟรีทันทีนะครับหมดเขต30มิถุนายนนี้หรือกล้องพลาสติกอันนี้นะฮะที่ดำน้ำได้หมดลบชิปทันทีนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ